ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับ ลุงหนุ่ยก็หายไป 2-3 วันนะไม่ค่อยสบายนะ เป็นแผลในปากนะครับ ก็ ดีขึ้นเล็กน้อย <coughs> วันนี้นำเพลงพี่แอดคาราบาวมาฝากกันอีกเพลงหนึ่งนะครับ ชื่อเพลงลุงขี้เมา <coughs> ตำนานเพลงลุงขี้เมาก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายในอดีตนะครับ น่าจะเป็นเพลงชุดแรกของพี่แอดคาราบาวหรือเปล่านะลุงขี้เมานะครับ คอร์ด intro ก็จะมีคอร์ด A minor คอร์ด G เล่น 4 รอบนะครับ แล้วก็ลง F ลง E แล้วก็ A minor A minor แล้วก็ F E 7 นะ ในระหว่างท่อนร้องนะครับ จังหวะเข้าออกก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรนะครับ <coughs> แต่ intro ก็น่าจะ ลำบากสำหรับบางท่านนะครับ แต่สำหรับท่านที่เล่นเป็นแล้วก็กดผ่านไปนะครับ เพลงนี้เดี๋ยวผมจะเล่น intro ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็จะมาคุยรายละเอียดกัน ครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น intro นะฮะที่ สำหรับเล่นกีตาร์คนเดียวก็คงจะออกมาได้เท่านี้นะครับ ถ้ามีคนโซโล่ให้เราก็จะสมบูรณ์ขึ้นนะครับ <coughs> แต่ถ้าเราเล่นคนเดียวปุ๊บ เราก็ต้องคิดค้นวิธีที่จะเล่นให้มัน สมบูรณ์ขึ้นนะฮะ เราจะ harmonic การตีคอร์ด เดินจังหวะ เบส เมโลดี้ยังไง ให้มัน ดูเข้าท่านะ เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องคิดขึ้นมานะครับเพื่อนๆ <coughs> ผมจะเล่นอย่างนี้นะ จับ A minor ก่อนนะครับ A minor G A minor G A minor G 3 รอบ รอบที่ 4 เล่นแค่ A minor นะครับ G ไม่ต้องเล่น แต่จะมาตบ slap ตบจังหวะตรงนี้ แล้วก็ไปลง F นะครับ เพื่อนๆสังเกตดู ขณะที่เราเริ่มต้นเนี่ย A minor ให้เรา lead เบสสายที่ 5 แล้วก็ เอานิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยดึงสายที่ 3 ขึ้นมา แล้วก็กรีดลงไปพร้อมกับ hammer on นิ้วชี้ จะเห็นว่าพอมา G ปุ๊บเนี่ยก็จะดีดเบส G ลงไปแล้วก็ เล่นสายเปล่าสายที่6ด้วยนะ พอเราลง F ไป E เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะสิ้นสุดคอร์ด E ให้เพื่อนๆรีบกลับมา A minor แล้วมาเล่นสาย2สาย3คู่กัน เล่นคู่2 3แล้วก็3 4แล้วพอมาที่ F เนี่ยให้สไลด์ สาย1สาย2เนี่ย ให้มันเกิดเสียงลักษณะนี้นะครับมันไม่ได้เหมือนกันในแผ่นหรอกนะครับแต่ทำแล้วรู้สึกว่ามันจะดีนะครับ เริ่มใหม่นะครับเพื่อนๆมันยากอยู่นะครับ คอร์ดสุดท้ายนะครับจะเป็นคอร์ด E และตามด้วย E7 นะครับตีคอร์ด E ครั้งหนึ่ง แล้วก็ E7 ลงมานะครับแล้วก็อุทาหรณ์ คำว่าอุทาเนี่ยมันอยู่ที่ E7 นะครับ ทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า จะไปอย่างนี้นะเพื่อนๆ <coughs> ยากหรือง่ายไม่รู้เหมือนกันไม่น่าจะยากนะก็ไม่ง่ายนะ <laughs> ฝึกบ่อยๆนะมันจะได้ลงตัวนะครับ อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า มีชายชราเป็นคนขี้เมา งานการไม่ทำแค่กินแต่เหล้ากินตั้งแต่เช้า ทุกวี่วัน เหตุการณ์พันแปรให้แบมือขอทานลนเล่พเนจรแหล่งที่คนผู้ผ่านร่างกายสูบโทรมผิวตัวดำกลานตัวสั่นสะท้าน เพราะพิษสุราเลือรัง เมื่อครั้งยังหนุ่มแกเคยทำนาเคยเอาหลังสู่ฟาร์มปลูกข้าวให้คนกิน หนี้สินล้นตัวเพราะมัวแต่ทำนาไม่เคยเรียนรู้วิชา ที่นาก็หลุดลอย มาเป็นจับกังที่แบกหามวันยังค่ำเหน็ดเหนื่อยแทบตายได้แต่ค่าแรงต่ำๆแกเป็นคนจนที่เสียเปรียบเป็นประจำคำคืนความชอกช้ำถ้าไม่ทำก็อดกิน ในยามจะกินไม่เคยเต็มอิ่มในยามจะนอนไม่เคยเต็มตื่นหลับลงคราวใดฝันลายทุกคืนสร้างความขมขื่น จนจิตใจอ่อนแอ ยามเจ็บไข้ร่างกายสั่นสะท้านเพราะต้องใช้แรงงาน ยิ่งกว่าใช้แรงวัว คนทุกคนต้องทำงานเหมือนควายแต่หนี้สินยังมากมาย เกิดเป็นควายดีกว่าคน ครับเพื่อนๆเพลงนี้ยาวมากๆนะครับ <coughs> เพื่อนๆก็ไปร้องกันเอาเองนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวมาทวนการ intro ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จับ A minor นะ จะเล่น A minor แล้วก็ G 3 รอบนะครับ รอบที่ 4 ก็ A minor แล้วก็ตบพัวแล้วไปลง F ไป E นะครับ เป็นอย่างนี้ ให้เพื่อนๆเล่นเบสสายที่ 5 แล้วก็ดึงสาย 3 ขึ้นมา แล้วก็กรีดลงไป พร้อมกับ hammer-on นิ้วชี้ จังหวะรอบที่ 4 ของ A minor เนี่ยนะเพื่อนๆจะเป็นอย่างนี้ ให้ตบหัวแล้วก็เปลี่ยนไปเป็น F นะครับ คอร์ดสุดท้ายจะเป็น E7 นะครับ แล้วก็ร้องอุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า มีชายชราเป็นคนขี้เมา ไปอย่างนี้นะครับ <coughs> การตีคอร์ดก็ไม่มีอะไรเพื่อนก็ ดีดมันลงไป <coughs> นะครับ ก็ ลองฝึกเล่นกันดูนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับเสียงไม่มีแล้ว <laughs> สวัสดีครับ